สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love ค่ะ ขอขอบคุณทุกๆการ support ทุกๆช่องทางนะคะ เหมือนเดิมเช่นเคยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางใดนะคะ และก็วันนี้มาส่องพลังงานให้กับทุกๆคนกันค่ะนะคะ หลับตาลงนะคะ ทำสมาธิกับไพ่โฟกัสมาที่ไพ่สำรับนี้ นึกถึงเขาคนนั้นที่อยู่ในหัวใจของคุณนะคะ ว่าความในใจของเขาที่มีต่อคุณในเวลานี้คืออะไรนะคะ ขอพลังงานของเขา ขอความในใจของเขาดูซิ เรามาส่องเขากันดีกว่านะคะ หลับตาลงทำสมาธิค่ะ สูดลมหายใจ ปล่อยจิตหายใจ ปล่อยจิตใจให้ว่างๆนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานของทุกๆคนกันนะคะ เรามาดูว่าความในใจของเขาที่มีกับคุณในเวลานี้ค่ะ ขอความในใจของเขาค่ะ ที่มีให้กับคุณในเวลานี้ ความในใจของเขาค่ะ สามเหรียญ เขาอยากที่จะคุยกับคุณนะนะคะ เขามองอนาคตระหว่างคุณและเขาอะค่ะ ไปถึงเรื่องของอนาคตนะคะ อยากปรึกษาหารือเรื่องราวความสัมพันธ์ อยากตกลงในความสัมพันธ์ว่าจะเอายังไงดีนะคะ อยากวางแผนอนาคตร่วมกันนะคะ คือความในใจของเขาอะเขาคิด เขาคิดไปต่างๆนานามากมายนะคะ ว่ามันจะอนาคตระหว่างคุณและเขาจะเป็นยังไง แพลนจะเป็นยังไง จะ จะนัดเจอกันได้ไหม จะเจอคุณได้ไหม หรือว่าจะ จะจริงจังยังไงดีนะคะ จะจริงจังยังไงดี จะไปทางไหนดี จะเยี่ยมเยียนกันยังไง จะแบบ จะทำยังไงให้ ให้เห็นอนาคตร่วมกันและกัน จะชัดเจนยังไงดีนะคะ มันจะเป็นไปทางไหนนั่นเองนะคะ การปรึกษาหารือ การพูดคุยนะคะ ในความสัมพันธ์นะคะ King of Wands นะคะ แล้วก็แปดเหรียญนะคะ เขาช่วงนี้เขาทำงานหนักมากๆเลยนะคะ ตัวตนของเขานะคะ เป็น King of Wands ผู้ที่มีไฟเรื่องพลังงานนะคะ คือเขาทำงานหนักมากช่วงนี้นะคะ อาจจะยุ่งเรื่องของงาน งานหนักงานเยอะ แล้วก็มุ่งมั่นอยากที่จะประสบความสำเร็จ หรือว่าอาจจะขยับขยายสาขาเปลี่ยนแปลงนะคะ หรือว่าเพิ่มเรื่องของธุรกิจอะไรแบบนี้อยู่นะคะ แปดเหรียญนะคะ ทำงานทำเงินสร้างเนื้อสร้างตัว หรือว่ากำลังทำงานเก็บเงินอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ แล้วก็กำลังที่จะวางแผนอนาคตนะคะ ในอนาคตที่จะมาถึงระหว่างคุณและเขา นั่นไง The Hierophant นะคะ เขา เหมือนกับว่าเขาอะเป็นคนที่ ตอนนี้จะทำอะไรอะต้องทำให้ได้ จะทำอะไรต้องประสบความสำเร็จ ถึงแม้ว่าบางสิ่งบางอย่างมันต้องอดใจรอ แล้วก็นิ่งกับบางสิ่งบางอย่างที่จะต้องทำนะคะ กับอนาคตมัน มัน มันยังมาไม่ถึง แต่ตอนนี้ก็ได้คิดวางแผนไว้แล้ว เพราะว่าตัวตนของเขาเป็น King of Wands ผู้ซึ่งมีวิสัยทัศน์กว้างไกล แล้วก็มองการไกลนะคะ เก่ง ทำงานเก่ง แล้วก็เป็นคนที่ตัดสินใจอะไรได้อย่างรวดเร็วนะคะ เป็นคนที่มีความเป็นผู้นำสูง ทัศนคติดี แล้วก็มีความใจร้อนในตัวตนของตัวเอง แต่ก็เป็นคนที่วางแผนในอนาคตแผนหนึ่ง แผนที่สอง แผนที่สาม อดทนรอผลกำไรเรื่องของธุรกิจการงานอะไรของเขาได้นะคะ ก็คือมีเหตุและผล มีความเป็นผู้นำ แล้วก็เป็นคนที่มี บริวารลูกน้องที่ต้องจัดการดูแลนะคะ หรือว่าเป็นคนทำธุรกิจมีไฟเรื่องของการทำงานกำลังที่จะสร้างเนื้อสร้างตัว และ เขาอยากที่จะแบบทำความฝันหรือว่าความจริงระหว่างคุณกับเขาให้เป็นจริงด้วย ซึ่งตอนนี้ถ้าเขามุ่งมั่นกับการทำงานแสดงว่าเขาต้องสันโดษมากๆ หรือว่าทุ่มเทกับการทำงานเพื่อที่จะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในอนาคตนะคะ ทีเนี้ยความในใจของเขาที่มีกับคุณก็คือมันเป็นเรื่องของการได้แบบทำงานเก็บเงินเพื่อที่จะได้จริงจังกันในอนาคต เพื่อที่จะขยับสถานะกันในอนาคตนะคะ ว่าจะวางแผนกันแล้วมันจะเป็นไปยังไงในความสัมพันธ์ เขาก็คิดอะว่าเขาจะต้องโสดไปคนเดียว หรือเขาจะต้องมีคุณอยู่ในชีวิต คิดไปสองทางนะคะ แต่งงานกับคุณแล้วก็มีอนาคตร่วมกัน มีงานวิวาห์ร่วมกัน วางแผนอนาคตร่วมกันแบบจริงจัง หรือจะต้องแบบสร้างเนื้อสร้างตัวกับตัวเอง แล้วก็อยู่กับตัวเองเป็นโสดสันโดษอะไรแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเขารู้สึกว่าเขายังมั่นคงกับสิ่งที่เขาคุยกับคุณเรื่องของการวางแผน อนาคตวางแผนเรื่องของการแต่งงานการสร้างครอบครัวแบบนี้ถ้าคุณกับเขาเคยคุยกันไว้นะคะ The Emperor ค่ะ ความในใจของเขาที่มีต่อคุณ ตอนนี้ Six of Wands แล้วก็ The Moon The Moon นะคะ ความในใจที่เขามีต่อคุณตอนนี้ เก้าดาบ มันเป็นเรื่องของ เขามีความคิดมากนะคะ แน่นอนเขาอยากที่จะทำให้เรื่องราวระหว่างคุณและเขาประสบความสำเร็จนะคะ หรือว่าทำให้คุณภูมิใจ เพราะว่าเขาเนี่ยตอนนี้เหมือนกับควบคุมอะไรบางสิ่งบางอย่างเยอะมากๆ นิ่งเพื่อควบคุมสถานการณ์ นิ่งเพื่อควบคุมบริวารลูกน้องหรือว่าธุรกิจหน้าที่การงานของเขานะคะ และเป็นคนที่ชัดเจน จริงจังนะคะ รักคือรักใช่คือใช่ แต่ตอนนี้รู้สึกเขาจะยุ่งกับคือเหมือนกับว่าอยากที่จะแบบมีเวลาส่วนตัวเรื่องของการสร้างเนื้อสร้างตัวหรือว่าเรื่องของการทำงาน หรือว่าเขาต้องการที่จะแบบ ประสบความสำเร็จในเรื่องของการทำงาน ประสบความสำเร็จในเรื่องของการทำธุรกิจ หรือว่าการขยับขยายธุรกิจนะคะ หรือว่าอยากที่จะไปประสบความสำเร็จของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งระดับผู้นำในหน้าที่การงานในอนาคตนะคะ ในชีวิตของเขานั่นเอง คือความภาคภูมิใจของการประสบความสำเร็จในเรื่องของงาน การได้ เป็น สิ่งที่เขาใฝ่ฝันไว้นะคะ และเรื่องราวระหว่างคุณและเขามันมีความรู้สึก ของการแบบว่าต้องใจเย็นนะคะ แล้วก็มีความอึดอัด มีความคิดถึง มีอะไรที่รู้สึกว่ามัน มันช้าเหลือเกิน มันไม่ได้ดั่งใจ แต่ก็รู้สึกว่าสิ่งที่มันค้างคาหรือประเด็นระหว่างคุณกับเขานั้น toxic นั้น มันทำให้เขามีความคิดมาก เขามีความกังวลนะคะ นั่นคือความในใจลึกๆที่มันอยู่ในใจของเขา ที่เขารู้สึกว่าเขาเป็นห่วงคุณนะ เขากังวลนะ แต่เขาก็แบบ ถ้ามันมี toxic อ่ะ มันก็คงยากที่จะแบบที่จะทำอะไร ทั้งกลัว ทั้งประหม่า ทั้งไม่กล้า และก็มีความคิดมากนะคะ รู้สึกไม่ดี รู้สึกแย่ ทั้งสิ่งที่ต้องทำในชีวิตนะคะ ทั้งเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาที่มันยังคงวนเวียนอยู่นะคะ ที่มันยังค้างคาอยู่ อยากที่จะทำให้ได้ หาวิธีคิดมากกังวลเหมือนกัน เพื่อที่จะ action อะไรบางอย่างนะคะ เพื่อที่จะเคลื่อนไหวอะไรบางอย่าง เพื่อที่จะทำให้คุณภูมิใจ หรือว่ากลับเข้ามาในความสัมพันธ์ให้คุณภูมิใจ หรือว่าสร้างตัวตนของตัวเองอะ ทำให้ให้คุณภูมิใจในตัวตนของเขานะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่กำลังอยู่ในวัยไล่เลี่ยกันกับคุณ หรือว่าสร้างเนื้อสร้างตัวอยู่นะคะ หรือเขาอาจจะเป็นคนที่ระดับผู้นำ ระดับ ซี อี โอ นักธุรกิจหนุ่ม นักธุรกิจ หรือว่าเป็นนักพัฒนา นักวางแผนนะคะ ระดับ ซี อี โอ นะคะ ต้องแบบ คอยควบคุม คอยจัดการนะคะ คอย contact งานตรงนู้นตรงนี้ จะขยับขยายตรงนู้นตรงนี้ คือเขามีอะไรเยอะแยะมากมายที่ต้องทำ ด้วยว่าไลฟ์สไตล์ของความเป็นผู้นำความอบอุ่น การดูแลพวกพ้อง ดูแลครอบครัวของเขานะคะ ทำให้ความในใจของเขาระหว่างคุณมันรู้สึกอึดอัด แล้วก็รอคอย แล้วก็คิดถึง แล้วก็อยากที่จะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ว่าเป็นการเคลื่อนไหวนะคะ ให้คุณได้รับรู้เกี่ยวกับภายในใจของเขาลึกๆที่เขาไม่สบายใจนะคะ เกี่ยวกับตัวคุณมีความเป็นห่วงนะคะ เป็นห่วง เก้าเหรียญ ตัวตนของคุณเป็นเก้าเหรียญ เพราะฉะนั้นเขามีความไม่สบายใจกังวลนะคะ คอยแต่แบบคิดถึงว่าคุณเป็นยังไง คอยแต่ส่อง คอยแต่มอง คอยแต่เก็บรายละเอียดนะคะ วันนี้คุณโพสต์อะไร วันนี้คุณทำอะไร เอ๊ะ วันนี้คุณทำงานตรงนี้ วันนี้คุณคุยกับใคร เหมือนกับว่าคิดอะไรต่างๆนานามากมาย และคิดสิ่งที่ค้างคา ทำให้รู้สึกคิดมากคิดเยอะนะคะ กลางคืนก็นอนไม่หลับตื่นมารู้สึกไม่ดีคิดถึงคุณ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างมันย้ำเตือนเรื่องราวระหว่างคุณและเขามากๆเลยนะคะ และก็นั่นแหละสิ่งที่บอกไปว่าเขาอยากที่จะหาวิธีที่จะเคลื่อนไหวนะคะ action หรือว่าแสดงอะไรบางสิ่งบางอย่างสื่อถึงคุณ ให้คุณได้รู้ว่าคิดถึงคุณมาก ส่องมองมองหาคิดถึงเป็นห่วงนะคะ คุณจะเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าตัวตนของคุณเป็นเก้าเหรียญนะคะ เขามองว่าคุณโสด มีเสน่ห์ มีความฉลาด มีความเก่ง มีความสามารถดูแล support ตัวเองได้ทุกอย่าง แล้วก็ รู้สึกว่าจะทำยังไงให้ไขว่คว้าหัวใจคุณมาครอบครองนะคะ เขารู้สึกยังคิดถึงแล้วก็รอคอยคุณอยู่นะคะ คิดถึงแต่บางทียังทำอะไรไม่ได้นะคะ ต้องจัดการอะไรกับตัวเอง ต้องจัดการอะไรหลายๆสิ่งหลายอย่างกับตัวเอง เพราะว่าขึ้นเป็นสามเหรียญ King of Wands แล้วก็แปดเหรียญแล้วก็ The Hierophant นั่นหมายถึงว่าคนคนนี้มีความยุ่งยากเรื่องของการงานมาก ไม่ว่าจะเป็นการปรึกษาหารือเรื่องของงานการขยับขยายธุรกิจหน้าที่การงานหรือว่าตำแหน่ง หรือมีงานซ้อนอันนี้เข้ามาต้องใช้การวิเคราะห์ ใช้การวางแผน ใช้ ความแบบ พยายามที่จะทำให้องค์กรไปต่อได้ หรือว่า มีไฟเรื่องของการทำงานมากๆในช่วงนี้ อาจจะเป็นช่วงของธุรกิจการกอบโกยนะคะ ธุรกิจของเขาหรือว่าธุรกิจโลกที่เขาจะต้องทำนะคะ คุณอาจจะดีลกับใครที่เขา ทำงานเยอะแล้วก็ยุ่งมากๆนะคะ ในเรื่องของงานนะ หรือว่าการสร้างเนื้อสร้างตัวนั่นเองนะคะ King of Cups เขาคิดถึงคุณนะคะ เขาคิดถึงคุณ เขาฝันถึงคุณ เขามีความรู้สึกถึงคุณ เขารอคอยอยากที่จะได้ ได้เคลื่อนไหวหรือว่าส่งข้อความหรือว่า ได้ ติดต่ออะไรให้อยากมีการสื่อสารระหว่างคุณและเขาให้เป็นไปทางที่ดีนะคะ King of Swords ขึ้นมานั่นคือการข่มอารมณ์นะคะของตัวเองไว้ ข่มอารมณ์ด้วยความอารมณ์ความคิดถึง อารมณ์ของความรัก อารมณ์ของความเสน่หา อารมณ์อยากที่จะ commitment อารมณ์อยากที่จะแต่งงานสร้างครอบครัว หรือว่าการออกเดทกับคุณ หรือการเคลื่อนไหว action บางสิ่งบางอย่าง แต่อยากให้มันแบบ ให้มันในช่วงจังหวะ timing จริงๆนะคะ ถ้าคุณกำลังคุยกับคนคนหนึ่งที่เขามีความภาคเพียรพยายามเพียรพยายามในเรื่องของการทำงานธุรกิจสร้างเนื้อสร้างตัว และเขาเข้ามาหาคุณในช่วงจังหวะที่เขาสร้างเนื้อสร้างตัว เรียนรู้ปรับจูนกันไปก่อนนะคะ ใจเย็นๆ เพราะว่าผู้ชายเขามีพลังของนักล่า แล้วมีความเพียรพยายามเรื่องของความเป็นผู้นำ แล้วก็ประสบความสำเร็จเรื่องของงานนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเขาอยากที่จะประสบความสำเร็จเรื่องของงานหรือว่าเรื่องธุรกิจอะไรบางอย่างเนี้ย บางทีเขาจะต้องโฟกัสเรื่องของงานหรือว่าธุรกิจเป็นหลัก อาจจะโฟกัสเรื่องของความรักคนรักไม่ได้ซะทีเดียว อาจจะต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ หรือเขาคนนี้เป็นคนทำงานที่ใช้ความคิดหนักมาก และเป็นคนคิดเยอะมากๆนะคะ เป็นคนที่จริงจังและคิดเยอะ มากๆ เป็นคนที่ดุดันนะคะ จริงจังเด็ดขาด คุณอาจจะดีลคนที่เขาเป็น King of Wands King of Cups King of Swords นั่นคือธาตุลม ธาตุน้ำ ธาตุไฟนะคะ แล้วก็ คือ มีความหนักแน่น มีความเชื่อมั่นนะคะ คือเหมือนกับว่าเขาอยากที่จะพิสูจน์บางสิ่งบางอย่างในสิ่งที่เขาพูด สิ่งที่เขา สิ่งที่เขาทำ และอยากพิสูจน์เรื่องของงาน เรื่องของธุรกิจอะไรของเขาด้วยนะคะ เหมือนกับว่าบางสิ่งบางอย่างจะต้อง ทำเรียบเรียงสเต็ปนะคะ กับชีวิต แล้วก็เรียกเรียบเรียงความสัมพันธ์ระหว่างคุณ เขาอยากที่จะได้ เจอคุณนะคะ อยากได้ได้เจอกัน อยากนัดเดทเจอกันนะ อยากที่จะได้เหมือนกับว่ามีช่วงเวลาแห่งความสุขดีๆด้วยกัน หรือว่าอยากที่จะวางแผนอนาคตร่วมกันตกลงในความสัมพันธ์ ว่าจะขยับสถานะความสัมพันธ์ได้ไหม หรือว่าเฉลิมฉลองมีความสุขกันนะคะ ถึงช่วงจังหวะหนึ่งของชีวิต หรือว่าได้ มั่นหมายนะคะ จดทะเบียนหรือวางวางแผนอนาคตร่วมกันกับคุณนั่นเอง คือคือความในใจของเขาที่มีต่อคุณลึกๆ มันมีความหวังว่าจะได้เป็นคู่ชีวิตของคุณนะคะ เพราะว่าตอนนี้คุณโสดแบบมีเสน่ห์มากๆ ด้วยความเก่งความฉลาดของคุณ มันทำให้เขา จะพยายามเข้าหาคุณยังไงดีนะคะ จะพยายามให้คุณมาครอบครองหัวใจ ได้ยังไงดีนะ จะเป็นเจ้าของหัวใจของคุณได้ยังไงนะคะ นั่นคือการได้ แหม คือรอจังหวะอะไรจริงๆ เพราะฉะนั้น Page of Wands นั่นมือนั่นหมายถึงว่าการมองออกไปอย่างอนาคต แล้วก็มีความตั้งอกตั้งใจ ใจจดใจจ่อเหมือนเหมือน passion เหมือนเหมือนความตื่นเต้นว่าจะไขว่คว้าหัวใจคุณมาได้ยังไงนะคะ มีทั้งอารมณ์มีทั้งเหตุผลควบคู่กัน แล้วก็มีทั้งไฟแรงในเรื่องของการทำงานด้วย มีทั้งไฟแรงเรื่องของความร้อนรุ่มในใจด้วย แต่ก็ต้องมีอารมณ์ความรู้สึกคิดถึงฝันรอคอย แต่ก็มีอารมณ์เรื่องของการแบบ ข่มอารมณ์ไว้ด้วยเหตุและผลทั้งหมดทั้งมวล เหตุและผลคือถ้ามีประเด็น toxic กัน ก็ต้องข่มด้วยเหตุผลละ มันอาจจะเจอกันได้ไหม หรือว่าแบบเออนะ วิเคราะห์ดูแล้วอนาคตอาจจะมีสิทธิ์ได้เจอหรือว่าได้คุยกันนะคะ หรือว่าได้ปรับความเข้าใจหรือว่าได้ได้คุยกันจริงๆ ว่าเออมันจะเป็นยังไงถ้าได้เจอกันครั้งนี้แล้ว อาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ ไปต่อได้หรือไม่ได้ ครั้งนี้แหละก็คงจะรู้สึกได้แล้วว่าจะไปต่อได้หรือไม่ได้ยังไงนะคะ แต่ ถ้าไม่ได้มีประเด็นกันนะคะ ความในใจคือเขาอยากที่จะลองใช้เวลาในความสัมพันธ์กับคุณ ให้ยาวนานมากขึ้น ให้ได้เรียนรู้กับคุณมากขึ้น และอนาคตก็มีหวังว่าจะได้แบบ ขยับสถานะกันนะนะคะ หรือว่าได้ออกเดทกันจริงๆ ได้พบเจอกันจริงๆนะคะ หรือว่าคุยกันมานานละ รู้จักกันมานานละ เรียนรู้ความสัมพันธ์กันมานานละนะคะ เดี๋ยวงอนกัน เดี๋ยวอะไรกัน อนาคตก็อยากที่จะได้แต่งงานวางแผนอนาคตร่วมกันกับคุณนั่นเองนะคะ นี่คือความในใจของเขาที่มีต่อคุณนะคะ ทุกคนก็ไพ่สวยนะคะ ไพ่สวย แต่สุดท้ายเราต้องตัดสินใจแหละว่าเราจะไปต่อไหมนะคะ เพราะว่าทุกคนเป็นคนเลือกผู้เลือกในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ ขอให้เข้มแข็งแล้วก็หนักแน่นเข้าไว้ เพราะถ้าไม่ใช่ยังไงคุณจะเจอคนที่ดีกว่าอยู่แล้วนะคะ เราจะต้องตัดสินใจนะ เราต้องเป็นผู้เลือก เขาก็ต้องให้เกียรติเราเป็นผู้ตัดสินใจและผู้เลือกเช่นกัน ถ้าผู้ชายที่เขามีความ ถ้าผู้หญิงหรือผู้ชายถ้าเขามีความแบบความสุภาพบุรุษอะค่ะ เขาจะให้เราอะเป็นผู้ตัดสินใจและผู้เลือก แล้วก็เคารพในการตัดสินใจของเราอย่างแน่นอนค่ะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมนะคะทุกคน ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ ดูแลสุขภาพกันด้วย เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ